รังนี้ดุมากนะครับ ผมโดนไปสองทีนะครับพรานแบงก์ก็โดนไปสอง
นี่เชื่อผมด้วยครับเชื่อผมด้วย
ส่วน วันนี้อยู่กับผมคนเจกักใบเมืองลุงนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเอาผึ้งมิมนะครับรังใหญ่นะครับรังนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่นะครับ ลูกทีมของเรานะครับ พรานแบงค์กับพรานโต้นะครับ เดี๋ยวจะไปดูนะครับว่า สองคนนี้จะโดนอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ
อย่าพูดแบบนั้นนะ วิ่งหยุดวะ
นี่นะครับระหว่างวางระหว่างทางเดินนะครับไม่พูดผิดนะครับระหว่างทางเดิน มีต้นขนุนด้วยนะครับ ว้าว นี่ขนุนนะครับ ใกล้จะสุกแล้วนะครับ
ต้นมะขามก็มีนะครับ
ของ ของย่าผมเองครับ
ป่าธรรมชาติครับผม
นี่ครับระยะทางเดินขึ้นไปนะครับ โอ้ยโคตรเหนื่อยเลย เดี๋ยวค่อยถ่ายตอนถึงนะครับนะครับ ตอนนี้ก็เหงื่อออกนะครับ เหนื่อยนะครับ ตอนนี้พรานแบงค์ พรานแบงค์จำผิดที่นะครับ โอ้ย เหนื่อย นี่พรานโต้นะครับ เหนื่อยนะครับ ดูเหงื่อ ขึ้นมาสูงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านล่างนะครับ
เย็นๆครับ
ล่างนะครับที่ผมมาเมื่อกี้ จะอยู่ตรงด้านล่างนู้นนะครับ ล่างสุดไปเลยนะครับ ขึ้นมาบนเขานะครับ โคตรเหนื่อยเลย
โอ้ยเชื่อผมติดน้ำครับทุกคน
เดี๋ยวเราก็ไปดูตอน
ต้นเชื่อ
เจอนะครับ
ปลาต้นนี้
ในที่สุดพรานแบงก์ก็เจอเลยนะครับ โอ้ยอยู่ด้านบนมันบอกว่าอยู่ด้านล่างนะครับ เหนื่อยเลย โอ้ย
เราดูตรงนั้น
โอ้ หลังเบ้อเลยเลยครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ย้อนแสงไหมครับ นั่นนะครับ รังใหญ่เลยนะครับรังนี้ เดี๋ยวผมขอทำครบก่อนนะครับ พักหายเหนื่อยด้วย นี่ครับครบของเราเดี๋ยวผมขอจุดครบก่อนนะครับ ใบไม้เปียกไม่รู้จะติดหรือเปล่า
ยุงกบยุงกัดครับเต็มเลยครับ
ก็ติดอยู่นะครับ เซฟตี้ครับเซฟตี้
ไม่อยากลืมครับ ยุงครับผมยุงเต็มเลย ในปลายนะครับผมปลายยาง ยุงเต็มเลยครับ
ใบไม้เปียกนะครับ มันไม่ค่อยติด
จุดได้ยังครับ จุดยากครับผมเลยนะเปียก นั่นนะครับรังมัน ครับ ยุงเต็มเลยครับผม ต้นแขนต้นขาเต็มเลยนะครับ ครับรังมัน
อันนี้ พรานแบงก์ก็ แต่การดมควันอยู่นะครับอย่างนี้ดูมากนะครับ ผมโดนไปสองทีนะครับพรานแบงก์ก็โดนไปสอง
นี่ช่วยผมด้วยครับช่วยผมด้วย
ส่วน พราน <laughs> พรานแบงก์โดนไปสี่ พรานโต้โดนไปสองนะครับเดี๋ยวก็ดูตอนตัดเสร็จนะครับ นี่ครับ มันเกาะอยู่ ที่ต้น เถาวัลย์นะครับผมนึกว่าเกาะอยู่ที่กิ่งไม้นะครับมันก็เลยขาดนะครับ นี่ครับรัง แล้วมันโหน้ำมันก็จะหมดแล้วนะครับ เป็นนอนหมดแล้วโหเสียดายนะครับ แต่
มา มาไหม
แต่รังมันยังกินได้นะครับ ขอนะครับรังนี้ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดกดจับตะไคร้ให้ผมด้วยนะครับ โดนไปสามทีนะครับวันนี้
สี่ตีนะ
โอเคครับ